และวิ่งหนีออกจากสุสาน หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ธนวัฒน์ตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม้แดง ชายชราเล่าให้ฟังว่า สุสานแห่งนั้นไม่ใช่แค่ที่ฝังศพธรรมดา แต่เป็นที่กักขังวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม ชายชราบอกว่าในอดีตมีหมอผีคนหนึ่ง ที่ใช้เวทมนต์ดำเพื่อควบคุมวิญญาณของผู้ตาย ให้ทำตามคำสั่งของเขา วิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถไปสู่สุคติได้ และถูกทรมานด้วยความเจ็บปวด ชายชราเตือนธนวัฒน์ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสุสานนั้น เพราะวิญญาณเหล่านั้นยังคงแสวงหาความยุติธรรม และอาจทำร้ายผู้ที่บังเอิญเข้ามารบกวนพวกเขา แม้จะได้รับคำเตือน แต่ธนวัฒน์ก็ตัดสินใจกลับไปยังสุสานอีกครั้งในคืนต่อมา เขาต้องการรู้ความจริงทั้งหมด และหวัง